วันนี้เรามาเรนดอมเช็คความรู้สึกของคุณกับเขาเวลานี้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะ ให้พลังงานไพ่ออกมาดีๆนะว่าคุณมีความรู้สึกกับเขาอย่างไรบ้างเวลานี้นะ คนที่เขาห่างหายกันไป คุณมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะทุกคนเรามาดูกันนะ เป็นดวงโดยรวมนะทุกคน ถ้าอยากดูส่วนตัวก็ทักที่โปรไฟล์ได้เลยนะ คุณมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างเวลานี้นะให้พลังงานไพ่ออกมาดีๆนะให้ตรงใจกับทุกๆคนนะ คุณมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างเวลานี้เรามาดูกันนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเวลานี้เป็นอย่างไรบ้างนะ เรามาดูกันนะทุกคน ขอ5 ใบนะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเวลานี้ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างนะเรามาดูกัน ใต้สำรับ คุณรู้สึกอยู่เฉยๆรู้สึกนิ่งๆนะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคุณรู้สึกอยู่เฉยๆคุณรู้สึกนิ่งๆคุณไม่รู้สึกอะไรแล้วนะบางคนบางท่านนะทุกคน ใบที่หนึ่ง บางทีความรู้สึกของคุณวนไปวนมานะกลับไปกลับมาเหมือนกันนะทุกคน Two of Pentacles ความคิดของคุณก็มีการคิดวนไปวนมาเหมือนกันนะทุกคน8 เหรียญ คุณมีความรู้สึกว่า คุณไปโฟกัสอยู่ที่การงานของคุณนะการงานการเงินของคุณมากกว่านะทุกคน คุณรู้สึกไปโฟกัสที่การงานนะทุกคน บางครั้งคุณเคยคิดถึงว่าคนรักเก่าต้องกลับมานะบางทีบางวันนะคุณคิดมีความคิดว่า อยากให้คนรักเก่ากลับมา6 ถ้วย เป็นใบที่คนรักเก่ากลับมานะทุกคน ใบที่4 Wheel of Fortune อาจจะมีการเดินทางวนกลับไปกลับมาก็ได้เหมือนกันนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นกับโชคชะตากงล้อโชคชะตา ใบที่5เห็นไหม2 ถ้วยความรักของคุณน่าจะ มีความสมหวังกันนะทุกคนเห็นไหม ตามพลังงานหน้าไพ่นะทุกคน ความคิดของคุณแรกๆคุณจะคิดวนไปวนมาทุกสิ่งทุกอย่างนะและควรไปโฟกัสที่การทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความคิดของคุณบางครั้งคุณก็อยากเขากลับมานะคนรักเก่ากลับมาอย่างแน่นอนนะ6ถ้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาวาสนานำพาคุณสองคนมาเจอกันอีกแน่นอนนะ Wheel of Fortune 2ถ้วย มาพูดคุยกัน มาปรึกษากันมาพูดคุยกันมาขอโทษกันนะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณคิดที่คุณหวัง น่าจะสมหวังนะทุกคน เขาจะกลับมาขอคืนดีนะ